เอา ครับผม <laughs> นี่ เอา นี่ครับหามุมไปก่อนพี่น้องก็เดี๋ยวพายางอ่ะเลาะมาเบิ่งทางโซนงัวงามในจังน้อยครับมื้อนี้ เอานี่ครับ ร้านนี้ บ่รู้ว่าเขาเจ้าขายกันหมดไปครับ เอา
งัววัดแก
สวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับผมเป็นจังไหนแน่เนาะครับทางพี่มือนี่
ครับ นี่
ครับเหลือจากตัวอยู่พอมาจากตัว
สามตัว
สามตัวครับอันนี้เป็นจังไหนนี่ลูกแฝดบ่เฮิงเด้
บ่ตัวนี้น้อยลูก
บ่
ตัวนี้
โอ้
ตัวนี้น้อยนี่ลูกแม่ใหญ่
ตัวน้อยนี่ลูกเพิ่น อ๋อเดี๋ยวนะครับเด้อครับผมอันนี้ลูกตัวแม่ตัวผู้
ตัวแม่
ลูกแม่เนาะครับอันนี้ลูกแม่พอนะพี่น้องตอนมาไม่พอตอนมาหากันเนี่ยบ่ เอา นี่ครับ เอา นี่ครับแม่ลูกครับผมพี่น้องลูกตัวแม่เด้อครับเด้อโค้งสร้างใหญ่ๆสายหูนี่แหละพี่น้องเอานี่ครับเบิ้งเอาแม่เพิ่นครับ นี่เด้อครับโตลูกจักเดือนละครับ
2 เดือนกว่า
ลูก2 เดือนกว่า
2 เดือนวันที่12ว่า
ครับ2 เดือนวันที่12แม่ท้องว่างเนาะ
ครับ
ครับผมนี่ครับแม่ส้นสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
หน่วยว่าร้อย ว่าสูสี่หกสิบ
60 บวกได้อยู่ดอกพี่น้องครับผม160 บวกตัวแม่เพิ่นอ่ะนี่นะครับเด้อคู่นี้แม่ลูกลูกตัวแม่ครับผมพี่น้องครับโคมนี่เปิดไว้หลายปานใดครับ
49,000
49,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อครับผมอ่ะผู้ใดหาจังซี่อยู่นะครับเนาะโค้งสร้างใหญ่ๆครับเบิ้งแม่เพิ่นเลี่ยมโตครับผมพี่น้องลำโตยาวโค้งสร้างดีเด้อพี่น้องเด้อครับเบิ้งส่วนท้ายส่วนหลังลูกนี่ก็โตดีโตเก่งครับกำลังกินนมอยู่นี่แหละแดงดีสีเข้มโตลูกเพิ่นอ่ะนี่ครับ 49,000 บาทพะนะต่อรองได้เนาะพอเนาะ
ต่อรองได้
ครับต่อรองได้อีก <laughs> ครับกันว่าลูกพ่อ <laughs> ครับเอาบัดที่นี่แม่สาว
แม่สาว12,000
12,000ครับผมเป็นลูกพ่อใดลูกวะนี่
ลูกว่าชัดเจน
ลูกว่าชัดเจน12,000ส่วนสูง120เด้อพี่น้องครับผม12,000 บาทตัวนี้ลืมถามพอให้เป็นลูกพ่อใด
ตัวนี้ เขาว่าลูกสติงเล่
ลูกสติงเล่ครับผม
นี่ใบอยู่ดอก
นี่ครับเป็นลูกสาวสติงเร SS 201มีใบมีหลอดเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เอานี่ครับลูกพอดีอยู่ครับตัวนี้พอบ่ชัดเจนครับ12,000 100 12,000มาแค่นี้บ่พอ
มาสามตัว
ครับผมฝากเบอร์ให้นะครับ
081
081
873
873
2649
2649ครับผมพอพรจากเชียงยืนเนาะครับผมเอามันมาเลยพอเด้อ
ครับ
ครับผมครับอ่ะนี่ครับเดี๋ยวมาทักทายห้อยปีนะครับเบอร์ที่นี่ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับครับมือนี้จังไหนครับห้อยปี
ได้งัวสาวมา
หัวสาว
ครับผสมแล้วเด้
ครับ ผสมแล้ว
ผสมได้8-9 มื้อแล้วครับ
8-9 มือแล้วพะนะ
เป็นเดียวสองว่า
ครับนี่ครับ
งัวสาวฟันน้ำนม
นี่ครับเป็นวัวสาวฟันน้ำนมเนื้อพี่น้องเนื้อเป็นแม่สาวครับแม่นี่เอานี่ครับ
9 เดือน
นี่ครับผสมใน8-9 มือแล้วว่าสั้นครับผมพี่น้องครับนี่ครับเบิ้งส่วนท้ายส่วนหลังครับกกหางใหญ่เครื่องดำเนื้อพี่น้องเอานี่ครับอ่ะนี่เด้อ ครับอ่ะนี่ครับเบิ้งโตเอาครับใส่พอได้ไว้แล้วครับบัดนี้
แจ็คพอตร้อยล้านครับ
นี่ครับผสมกับแจ็คพอตร้อยล้านครับผมส่วนสูงประมาณ เท่าไหร่ครับ
135วันนี่แหละครับ
135บวกๆเนาะครับ135บวกๆผสมแจ็คพอตร้อยล้านครับผมพี่น้องเอาเป็นแม่สาวเด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่ครับนี่เอาผู้ใดหาจังสี่ครับผมพี่น้องครับเบิ้งเรียมโตนาโนกครับผมนี่ครับขอแข้งขาเพิ่นใหญ่เหือบดีเนื้อหนังน้ำไตครับลำโตยาวๆนี่แหละครับฟังราคานะครับว่าเท่าไหร่
32,000ครับ
32,000 บาทครับผมนี่ครับเป็นแม่สาวเด้อพี่น้องเด้อครับผม32,000ต่อรองได้ว่าสั่นครับตัวนี้อ่ะนี่แหละครับอ่ะมาตัวเดียวนี่บ่
แม่นครับเลยมาตัวเดียวได้
อ่ะนี่ครับเอาฝากเบอร์ให้นะครับ
061
061
661
661
2875ครับ2875
2875ครับผมเอาหอยปีจากสุวรรณเนาะครับเนาะครับผมอ่ะมันๆนะครับเด้อครับผมครับผมครับนี่ครับผมพี่น้องกับเบิ้งเอานะครับพี่น้องครับงัวงามทางด้านนี้ก็ยังพอมีให้เบิ้งคือเก่าแหละครับพี่น้องเอานี่ครับอ่ะนี่ครับมันๆครับผมขอบพระคุณหลายๆครับ ครับผมชุดนี้ของผู้ใดกันห้อยพี่ นี่ครับ
ของหอยนี่ครับโอ้ยของไอเดียว
บอกห้อยดิวครับผม <laughs> นี่ครับเอาเดี๋ยวนะครับเด้อเอาสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ครับผม
ลูกสาววีโก้2 ล้านครับ
ลูกสาววีโก้2 ล้านครับ YZ 243/1ครับ
เดือนครับ
7 เดือนครับสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ125ครับ
ส่วนสูง125ครับผมพี่น้องเอานี่ครับ นี่ครับยืนยกดีหัวล้นนะครับพี่หัวหลุนพี่น้องเอานี่ครับขอแข้งขาถุงเท้าดำครับเบื้องส่วนไทยนะครับกกหางใหญ่เครื่องดำครับผมพี่น้องอ่ะนี่เด้อครับสีสองฟังเสมอครับผมเอานี่ครับผมเบื้องแนวหลังเบื้องต้นโตเพิ่นเอานี่ครับ นี่ครับตัวนี้เปิดราคาไว้หลายไปไหนครับ
21,000
21,000 บาทครับผมพี่น้องเอาต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ครับผม21,000 บาทครับ มีจักตัว
เอาแม่ลูกกันฮะ
นะแม่ลูกบ่ครับเอามีแม่ลูกพะนะพี่น้องครับแม่ลูกอยู่ใส่พร้อมขึ้นรถเหรอ นี่ นี่
แม่ลูกแม่ท้องพ่อ
แม่ลูกแม่ท้องเอายืนใส่แดดจังหน่อยครับเดี๋ยวเด้อครับเด้อ เอานี่ครับแม่ลูกแม่ท้องครับผมพี่น้อง นี่ครับโอ้ย ไว้ด้านนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวนะครับนี่ครับแม่ลูกแม่ท้องครับผมพี่น้องเอาเดี๋ยวเด้อครับลูกจักเดือนครับ
ลูกสิเข้า4 เดือนครับ
ลูกจะเข่า4 เดือนครับผมพี่น้องแม่
แม่ท้อง2 เดือนประกันท้องครับ
นี่แม่ท้อง2 เดือน
ประกันท้อง
ประกันท้องครับตัว
ท้องครับช็อกโกแลต
ตัวท้องแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อย
ครับผม
เศร้าครับ
นี่ครับมีอันสาวให้เด้อพี่น้องเด้อครับผมท้องกับช็อกโกแลต UNC 17/1 2 เดือนครับผมพี่น้องตัวลูกเพิ่นเป็นลูกพ่อใดบ่เนี่ย
วีโก้2 ล้าน
ลูกนี่เป็นลูกวิโก้2 ล้านครับเอานี่ครับตัวลูกวิโก้2 ล้าน แม่นี่ท้องกับช็อกโกแลตเด้อพี่น้องเด้อคู่นี่ครับผม นี่ครับส่วนสูงแม่เท่าไหร่ครับ
ประมาณ142ครับ
142 142ครับสูงเท่าไหร่สูง142ทองที่ไหนครับบัดนี้
น่าจะข้อ2กับ3ครับ
บ่2กับ3ครับเอาฟังราคานะครับว่าเท่าไหร่
42,000ครับ
42,000 บาทครับผมพี่น้องเป็นแม่ลูกลูกโตแม่ได้อพี่น้องเด้อครับผมอันนี้2ได้3ครับผมพี่น้องอ่ะนี่ครับผู้ใดหาแบบนี้อยู่นะครับเนาะแดงดีสีเข้มย่างจัดได้แหละครับผมแม่อ่างยางไงครับนี่ครับเบิ้งเนื้อหนังต้นโตเพิ่นครับผมเอาต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ได้ครับ
ครับผมเอาถัดไปแล้วครับตัวใดบัตรนี่
ตัวหกลูกสาวนะครับ
อ่ะถัดมานะครับเนาะเป็นแม่สาวคือกันครับ อันนี้เป็นลูกฮุตตัน999นะครับเนาะครับผมจักเดือนครับ
99 7 เดือนกว่าครับ
7 เดือนกว่าส่วนสูงประมาณ
ประมาณ125บ่ขาดครับ
125ครับผมมีเห็นนะพี่น้องเด้อนี่ครับนี่ครับลูกฮุตตัน999/1ครับผมพี่น้องเอานี่ครับ7 เดือนกว่าๆกีบหูดำๆบดๆนี่แหละพี่น้องหน้าตาเพิ่นนี่ครับเนื้อหนังน้ำไตแดงดีครับผมเหลี่ยมเลยล่ะครับแนวหลังนะครับเนาะนี่ครับหลังตรงครับผมกกหางครับผมเครื่องดำเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับตัวนี้ครับ เอานี่ครับตัวนี้เขาเปิดราคาไว้หลายปานไหนครับ
17,900
17,900 บาทครับผมพี่น้องเอาผู้ใดหาจังสี่อยู่เนาะครับเนาะอยากจะได้ครับผมกับนี่ครับ นี่ครับยางงามเลยล่ะเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้เนาะครับเนาะนี่ครับ
แม่มันสูง150นะ
แม่
แม่เป็นลูกกระทบสูง150
นี่ครับ แม่เป็นลูกกระทบครับผมพี่น้องติดกระทบครับตัวแม่เพิ่นสูง150ครับเบิ่งการใจลูกเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอานี่ครับให้ลูกบอกมาแบบนี้ครับผมเรื่องเม็ดสีนี่บ่ต้องห่วงเลยพี่น้องเอาผมพาเบิ่งสองฟังสีสองฟังนี่เสมอดีเด้อพี่น้องเด้อครับผมสำหรับแม่นี่เอานี่ครับ ผู้ใดหานะครับอยากจะได้งัวเลี้ยงครับกกหางนี่ครับยางไงนี่ล่ะเครื่องดำๆนี่ครับผมเอานี่ครับเหมือนไปนี่มีตัวใดอีกบ่
นั่นแหละครับ
ครับผมเอาฝากเบอร์นะครับบัดนี้
061
061
667
667
9720
9720ครับหอยดิวงัวงามสารคามเนาะ
แม่นครับ
ครับผมเอามันหมานนะครับเด้อครับผมครับขอบพระคุณหลายๆครับนี่ครับนะเดี๋ยวพาขยับมาเบื้องทางด้านนี้ครับ อ่ะชุดนี้นะครับเนาะเอาเดี๋ยวนะครับเด้อครับเดี๋ยวอันนี้เบิ้งกันว่าของผู้ใดครับ อ่ะ <laughs> นี่ครับ เอา ชุดนี้บ่รู้ว่าเพิ่นปิดกันไปนะครับเนาะนี่ครับ เป็นครูแม่ลูกครับ เดี๋ยวนะครับเด้อครับเห็นเพิ่นคุยกันอยู่ ครับ นะครับเดี๋ยวจะพามาเบิ้งอีกทีนึงแล้วกันครับผมพี่น้อง ครับ นี่ครับมีแม่ใหญ่ๆอยู่หวัสดีครับหวัสดีครับครับผมหมานบ่อ้ายมื้อนี่
โอ้ยเอามาผมหนึ่งสองผม
บ่ครับเหลือจักโตบ่นี่
นี่แหละครับอยากผมนี่แหละครับ
เหลือโคมนี่บ่ ครับอันนี้โคมนี่เป็นแม่ลูก ลูกตัวแม่เนาะ ครับแม่ลูกลูกแม่ครับผมนี่ นี่นะครับเด้อแม่ลูกลูกโตแม่ลูกจักเดือนแล้วครับ
ลูกก็อยู่ว่าง8-9 เดือนนี่แหละครับ
8-9 เดือนครับเอานี่ครับ8-9 เดือนแม่ท้องว่างบ่
ท้องว่าง
แม่ท้องว่างครับผมพี่น้องแม่ลูกลูกแม่ลูก8-9 เดือนแม่ท้องว่างส่วนสูงลูกประมาณ120ไปหา125ครับแม่ส่วนสูง145ครับผมบวกบวกเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอานี่ครับเอานี่ครับเป็นคู่แม่ลูกลูกแม่ครับลูกที่ใดเพิ่นครับ
หัวลูกสองครับ
หัวลูกที่2ครับผมพี่น้องอ่ะนี่ครับฟังราคานะครับว่าจะบาทบาท
ห้อง30,000 30,000
30,000ทวนครับผมนี่ครับเอา30,000บ่มีโพนะพี่น้องครับผมนี่ครับคู่นี้คมนี้ราคา 30,000 บาทครับผู้ใดอยากจะได้แม่ลูกลูกแม่ครับแยกได้เนาะครับเนาะ
แยกได้ครับแยก
ครับถ้าแยกนี่ว่าจังใด
ลูกมัน13,000
ลูก 13,000ครับผมพี่น้องเอานี่นะครับ นี่นะครับเด้อราคาแยกจับ ราคาตั้งนะครับเอา
ครับแม่น
นี่ครับหักออกได้พี่น้อง 13,000 ลบนี่ครับเนาะ 13,000 แล้วก็ 17,000ครับผมพี่น้องนี่เด้อครับผู้ใดหาแบบนี้อยู่พี่น้องเนาะครับผมอยากจะได้กะ
บ่ดอกว่าแม่ซะหน่อย
นี่ครับ
มัน
ต่อรองกันได้อีกพร้อม
ได้ครับได้โทรคุยกันได้ครับ
โทรคุยกันได้ต่อรองกันได้ทุกตัวแล้วพี่น้องเอานี่ครับอ่ะเบิ่งเอาครับผมอ่ะเหลือคมเดียว
แม่นครับ
ครับผมฝากเบอร์ให้นะครับ
094
094
2688
2688
416
416
ครับผม
ครับผมห้อย
ผม
คมจา
ว่าปีเฮานี่แหละ
กว้าปีหนองหินครับผมพี่น้องเอานี่เด้อครับเด้อครับผมครับเอามันมาได้เด้อครับผมครับครับ
ครับผมครับผม
นี่ครับผมพี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้เนาะครับเนาะเอาราคาพ่อเอาพ่อต่อคือเก่าครับผมเป็นร้อยเลี่ยงครับนี่นะครับชุดนี้ครับผมพี่น้อง30,000 บาทครับต่อรองกันเอาทักทายห้อยนัดเมื่อเราบอกห้อยนัด
บ่ได้งัวมาครับ
บ่ได้หัวมามื้อนี้โอ้คลิปก่อนเห็นมีคนเม่นมาข่อยมาห้อยนัดเด้พะนะผู้ใดบุ <laughs> นี่ครับเบ้ารอครับผมพี่น้องห้อยรอครับเอามันเด้อครับครับผมครับครับอ่ะครับผมเอานี่ครับกะเบิ้งบรรยากาศการซื้อขายการต่อรองครับผมเอาเดี๋ยวผมพายางดูยางเบิ้งไปนะครับ ชุดนี้บ่รู้ว่าของไอ้ใดนะครับเนาะเอาสวัสดีครับคุณพี่เหมือนไปนอครับ เหมือนแล้วเล่นี่ก็ขายเหมือนแล้วบ่ไอ้ โอ้บ่เป็นของเขาบ่ของผู้ใดเจ้าของเพิ่น โอ้นี่ครับจากพาเบิ้งเด้เด้ครับเด้นี่ครับเอาเดี๋ยวนะครับเด้อเอาสวัสดีครับพี่พอครับเหมือนไปนอพอ คู่เด้นี่บ่ของพ่อ ครับตัวนี้แมนบ่
บ่ครับ
ตัวนี้บ่แมนเนาะเดี๋ยวพาเบิ้งคู่เด้นะพี่น้องครับอันนี้เป็นเล่สาวบ่ขึ้นจังไหน
เล่สาว
เล่สาวครับสองโตเด้อพี่น้องเด้อยืนอยู่นี่อ่ะนี่ครับ อ่ะนี่ครับอายุไรมาเนี่ยละครับ
สาวนี่ก็สิได้แควนี่ละถ้าได้ขึ้นครับแคว
ได้แขวครับผม
บ่ได้ขึ้น
นี่ครับเอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อครับผมเป็นแม่สาวเนาะพี่น้องเนาะครับผมอันนี้กับสาวความผสมละไปว่าง่ายๆครับนี่ครับส่วนสูงกับประมาณ100น่าจะ135เนาะครับเนาะครับผม35บวกๆอยู่ดอกพี่น้องครับคูนี่เขาเปิดเป็นคูหรือเปิดแยกครับพอ
เปิด30,000
เป็นคูบ่
แม่น
ครับผมนี่ครับ30,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อครับผมเป็นเล่สาวครับผมพี่น้องอ่ะนี่ครับราคายกคูครับตกตัวละ15,000นึงตัวกันพอ นี่ครับเอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องครับนี่อ่ะนี่ผู้ถามหานะครับ FC ผู้ถามหาสายเล่ครับมื้อนี้เบาหลุดยางมาพอเรามีให้เด้อพี่น้องเด้อครับส่วนสูงประมาณ135ครับผมบวกบวกครับนี่ครับเบิ่งเอาครับผม2โตครับยืนอยู่นี่30,000 บาทราคายกคูพี่น้องต่อรองได้บ่พอ ต่อรองได้อีกเนาะ
ได้นิดนิดนี่ละ
ต่อรองได้อีกเด้อพี่น้องเด้อเอานี่ครับ นี่มีแค่นี้เนาะ
ครับ
ครับฝากเบอร์นะครับ
098
098
163
163
7274
7274ครับผม
ครับโคชัยครับ
มาจากโพชัยร้อยเอ็ดเนาะ
ครับ
ครับผมมันมาได้พอเด้อครับผมนี่ครับ คูเด้ครับผมพี่น้องยางงามเลยแหละลำตัวยาวๆนี่แหละครับผมตัวนี้ของผู้ใดของพ่อบอกห้องไป บอกอ๋อเพิ่นขายกันแล้วครับผมเพิ่นว่าครับมันหมานครับ มาที่นี่ทางนี่ของผู้ใดเนาะนี่ครับ
ติดจังเงี้ย
อันนี้ของผู้ใดเนาะครับนี่
อันเพิ่นซื้อแล้วครับ
เพิ่นซื้อแล้วบ่พอ
แม่น 8,000 แม่ลูก
โอ้ แม่ลูก 8,000
แม่น
โอ้ยสั่งวาเนาะพอเนาะครับผม
สองตัว 8,000
นี่ครับ นี่ครับของ พ่อแหล่แม่พื้นเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องครับผม
เออ
8,000 บาทพะนะครูนี่ครับผมพี่น้อง
เอาง้อผูมาสี่ตัวขายหมดเอามาแก่ง
นี่ครับ เกี่ยงเลยมื้อนี่
แม่นเจียงเลย
โอ้ครับผม ครับผมเอานี่ครับเอาฟังราคาน้ำกันเนาะครับเนาะอันนี้ครับผมกับนี่ครับทักทายครับผมกับอีพ่ออีแม่เพิ่นนะครับผู้เพิ่นอยู่นี่ครับผมพี่น้องกับทุกสัปดาห์นะครับเนาะขายกันหมดแล้วพะนะพี่น้องเอาสำหรับสัปดาห์นี้ครับเอานี่ครับ ผู้ใหญ่นี่ของไพนอม ของผู้ใดครับ ผู้ อ๋อเดี๋ยวนะครับ เอาสวัสดีครับสวัสดีครับไปอย่างนอกครับนี่ไปอย่างนอก <laughs> บ่หาเบิ่งงัวได้ไป <laughs> บ่ครับ โอ้นี่เอานี่ เอานี่ครับถ้างัวเนื้อโซนพุ่นจะหลายนะครับฟังทางด้านพุ่นราคาพอเอาพอต่อครับฝากทางพุ่นไป นี่ครับนี่เอานี่ครับทักทายครับผมพี่น้องครับผมไทยพี่น้องครับบ้านเดียวกัน เอา นี่ครับ เบื้องบรรยากาศครับผมพี่น้องกับการซื้อขายครับมื้อนี้กะมีตัวใดดีๆครับผมส่งตัวงามๆเบ้ารถกะสิถามเบื้องไห้เด้อพี่น้องเด้อครับแต่เกาฟังทางด้านนี้ก็จะมีงัวงามมาให้เบิ่งอยู่ครับสวัสดีครับครับผมเมื่อแล้วบ่เนาะพี่พอ
เมื่อแล้ว
เมื่อแล้วโอ้ยเนาะครับ
แม่งัว15,000แม่
นี่บ่
แม่งัวคักเนาะ
โอ้ครับ 15,000เบิ่งเอานี่ครับ 15,000พะนะป๊าด ครับผมอันนี้คือราคาขายเด้อพี่น้องครับผมขายไปแล้วไป
ขายแล้ว
ขายแล้วครับนี่ครับราคาขายจริงเลยพี่น้องบ่แม่นละ
พี่น้องเบิ่งนำแน่
นี่ครับเบิ้งโตเพิ่น
บ่แม่นว่าในห้อยไปให้ถือดิเบิ่งมาขายสนามรถ10,500
ครับ แม่นวะครับนี่ครับเอานี่เอาไปเป็น นี่นะครับเด้อเป็นข้อมูลน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ครับผม 1,500 บาทพันอันนี้คือราคาอีพอเพิ่นขายครับมื้อนี้ฟังราคาขายจริงในตลาดได้พี่น้องส่วนสูงประมาณ140พุ่นนี้นี่ครับนี่ครับแม่งัวครับผมเอา มันหมานครับมันหมานครับเมื่อแล้วเนาะครับผม เอานี่ครับ เดี๋ยวผมพาขยับมาด้านนี้ครับผมพี่น้องเบิ้งงัวงามแล้วก็เบิ้งงัวเนื้อกันไปเข้ากันเนาะครับเนาะชุดนี้นะมีพอสวัสดีครับคุณพ่อครับเอาครับผมเหลือจังไหนเนี่ยมีพอมือนี่
นี่พอเหลือ3ตัวนี่ละ
สามโต แม่ลูกแม่สาวครับอันนี้แม่ลูก ครับผมแม่ลูกลูกตัวผู้เด้อพี่น้องคู่นี้ครับอ่ะนี่ครับคู่นี้พ่อว่าเท่าไหร่
ว่า16,500ละ
16,500ครับผม16,500 บาทพนะพี่น้องนี่ครับเป็นคู่แม่ลูกลูกตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อครับนี่ครับเอา แยกว่าพอ
ท่านเดียวดอก
บ่ท่านแยกดอกเนาะ
พอการดึงปวดเดียว
เนาะแม่นว่านี่ครับ 16,500ครับผมพี่น้องครับตัวลูกเพิ่นนี่โตดีดิครับผมเนื้อหนังแน่นๆเลยครับผมนี่ครับอันนี้คือหม่องต่อพร้อม
แยกหลายยน ตัวได้อีกแล้ว
ต่อได้อีก เอานี่ครับแม่ส้นสูงประมาณ135 140เด้อพี่น้องบัดที่นี่แม่สาวเด้อบัดนี่
สาวกับ16,500
16,500ครับจักเดือนครับแม่นี่
สิปีอยู่ดอกล่ะปีน้อยๆ
ปี น้อยๆเนาะครับนี่ครับ16,500 บาทเป็นแม่สาวพี่น้องส่วนสูงประมาณตัวนี้140บวกเด้อพี่น้องเด้อครับเบิ้งท้ายเบิ้งหลังครับผมเอานี่ครับ
ตัวดีอยู่ดอก
นี่ครับเบิ้งโกหางไงเครื่องดำครับผมพี่น้องคอแข้งขาไงครับเนื้อหนังน้ำไตดีหน้าตากีบหูดำโบดดีเด้อพี่น้องเด้อครับลำโตส่วนสูงนะครับสมส่วน นี่พี่น้องครับผม นี่ครับเบิ้งกันเอาครับผม
16,500อยาก
16,500มองยาก
มองอยาก
ครับ แต่ว่าต่อได้อีก
ตัวนี้อีก
นี่ครับยังมาท่านแม่นมองเอา
รถจนพอใจพุ่นละ
นี่ครับต่อรองกันได้ครับผมพี่น้องเอา ราคาตรงกัน กะจะส่งให้ได้
ส่งได้อยู่ล่ะ
อ้าวครับผมเอาฝากเบอร์นะครับพ่อ
084
084
955
955
0814
0814 ครับผม
ก็ยังล้วนกันทะละใกล้ๆนี่
นี่ครับพออ้วนจากกันทระเนาะครับเนาะสารคามเนาะพี่น้องเด้อทางมอไม่พุ่นล่ะ
ทางมอไม่พุ่นละ
ครับ เอามันหมานครับผมพี่พอมันหมานครับครับขอบพระคุณครับครับนี่ครับผมพี่น้องครับเบื้องบรรยากาศครับการซื้อขายครับเอามาทักทายอีพอทางนี้นะครับสวัสดีครับครับผมครับเหลือคู่เดียวพอ
ขอบคุณหลายๆล่ะ
แม่ลูก
แม่ลูก
แม่ลูกพี่น้องสายหูเด้อพี่น้องเด้ออันนี้อ่ะนี่ครับผู้ใดหาโค้งสร้างใหญ่ๆเฟรมใหญ่ๆลูกตัวแม่พร้อมเนาะ นี่ครับแม่ลูกลูกตัวแม่ครับผมแดงดีเข้มๆนี่แหละอันนี้ก็ได้ครับเอานี่ครับลูกจักเดือนละครับ
2 เดือนกว่าเนี่ย
ลูก2 เดือนกว่า ครับลูก2 เดือนกว่าพะนะพี่น้องเอาแม่ท้องว่างเนาะ นี่ครับเอาเบิ้งโค้งสร้างแม่เด้อพี่น้อง นี่ครับยางใหญ่ยางหนาเด้อพี่น้องอันนี้ก็ได้เอานี่ครับลำโตยาวๆคอแข้งขาใหญ่หึบนี่แหละพี่น้องหน้าโหนกๆนี่เอานี่ครับส้นสูงกับประมาณร้อยน่าจะ160บวกๆเด้อพี่น้องครับ นี่ครับคู่นี้พอว่าเท่าไหร่ก่อน
ผ่านไว้30,000
อันนี้คือราคาห้องไว้
ราคาผ่านไป
ครับผมราคาห้อง1,030,000นะพี่น้องเอานี่ครับมองเอามองต่อกับนี้อยู่
งานนี่
ต่อรองได้อีกครับนี่ครับต่อรองกันได้อีกหลายเด้อพี่น้องครับผม30,000 บาทพนะครูนี่ครับเอาแม่ลูกลูกตัวแม่ลูกนี่โตเก่งเด้อพี่น้องแดงดีเข้มๆนี่แหละเอานี่ครับ นี่ครับเป็นลูกพ่อได้ละพ่อลูกบ่
ผมไม่ได้ถามเขาจ้ะ
ไม่ได้ถามเพิ่นมาเนาะ
ซื้อดีเตือนด้วย
ครับนี่ครับแต่ว่าก็เป็นลูกดีพี่น้องเบิ่งทรงเบิ่งเหลี่ยมโตเบิ่งเพิ่นทรงโตครับผมอ่ะนี่ครับราคาห้อง 30,000 บาทครับผมต่อรองกันได้นะครับเด้อครับมาจากตัวอีพอ
มาสามตัวมันเหลือสองตัว
โตเหลือ2โตครับฝากเบอร์นะครับ
080
080
034
034
2563
2563 ครับผม
พ่อสงวนฟาร์ม
พ่
พ่อสงวนฟาร์ม
อสงวนฟาร์มเนาะครับเนาะเอานี่ครับมันมาเลยพอเด้อครับผมนี่ครับพี่น้องง่วงงามๆเลยครูนี่ก็ได้ครับผม <laughs> เอานี่ครับให้เพื่อนเอาง่วงไปก่อนเอาหันมาเห็นหัวงามทางด้านนี้ครับผมพี่น้องอีกตัวหนึ่งยืนอยู่นี่ ครับ เอา ขออนุญาตเด้อครับเด้อครับผมขายกันไม่นอไอ เท่าใดล่ะครับจังสิ
35,000ครับ
35,000อันนี้เป็นแม่จังไหนครับ แม่สาวสาวจักเดือนครับ
สาว2 ปี
2 ปีครับแม่สาวพร้อมผสมพี่น้อง นี่ครับ 35,000นะพี่น้องเอานี่นะครับเด้อครับผมเป็นแม่สาวพร้อมผสมครับผมเอากีบหูดำคอแข้งขาถุงเท้าดำยกสูงพี่น้องลำโตยาวเด้อพี่น้องเด้อกกหางใหญ่เครื่องดำอ่ะนี่ครับเบิ้งนะครับคอแข้งขาเพิ่นเนื้อหนังยังอยู่ย่นๆอยู่เลยเนาะ นี่ครับผมเบิ้งสองฟังครับผมด้านนี้อาจจะมีย้อนแสงแน่จังหน่อยพี่น้องแต่ว่าโตเพิ่นนี่ดีครับ คอแข้งขาใหญ่ดีครับผมเอานี่ครับเด้อเนื้อหนังนำไตหน้าตาครับผมพี่น้องอ่ะอันนี้เป็นลูกพ่อได้ใส่ได้ลูกบ่
บ่รู้ครับ
พอบ่ชัดเจน
ครับบ่ชัดเจน
ครับแต่ว่าให้เบิ้งโตเอาล่ะพี่น้องครับผมโครงสร้างนี่บ่ต้องห่วงเลยยางใหญ่ยางหนาเลยครับเอานี่ครับ เอานี่นะครับเด้อ เอา เดี๋ยวนะครับเด้อเอาผมอวยมาเบิ้งนั่งด้านนี้ครับผมหาเบิ้งมุมไห่เนาะครับเนาะอ่ะนี่ครับ 35,000 บาทครับต่อรองได้เนาะไอ้เนาะ ต่อรองได้อีกครับผมพี่น้องเอานี่ครับไม้จากโตครับมือนี่
เบอร์2ครับ
เหลือตัวเดียว ครับฝากเบอร์ให้นะครับ
084ครับ
084
394
394
1404ครับ
1404ครับผมห้อยได้จากทางใดไอ้
เรียนจากเฮียนครับ
มาจากเชียงยืนครับผมอ่ะนี่ครับมาจากเชียงยืนพนะพี่น้องครับงัวงามๆเด้อพี่น้องเด้อขอแข้งขาใหญ่ๆหึบๆนี่แหละครับเอามันหมานเด้อไอ้เด้อครับผมครับผมอ่ะนี่ครับเอาเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายการต่อรองครับผม พายางเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับผมพี่น้องกับเบิ่งทางด้านนี้ครับตัวใดทรงคือตัวดีๆเนี่ยผมก็จะพายางเบิ่งเนาะครับเนาะเอานี่ครับ มาปิดท้ายชุดนี้แน่แล้วกันครับ อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมเหลือมานอนมือนี่ครับ เหลือมา
สองสาว
ตัวใดครับนี่วะ ครับเหลือสองสาวครับจักเดือนครับนี่ครูนี่
ปีน้อยๆ
ปีน้อยๆครับอันนี้เปิดแยกหรือเปิดครู
เปิดคู่เลยครับ
ครับผมอ่ะ
ตัวละ
16,500ครับนี่ครับเอาสองสาวครับผมพี่น้องส่วนสูงกับประมาณ125ไปหา130ครับ นี่นะครับเด้อ16,500พะนะพี่น้องนี่ครับเบิ้งเหลี่ยมโตเอาเด้อครับ นี่ครับแต่ละโตครับผมพี่น้องเอาขอแข้งขาเนื้อหนังครับผมกกหางง่ายเครื่องดำครับแดงดีสีย่างเข้มเลยล่ะนี่ครับ ตัวนี้ก็คือกันเด้อพี่น้องครับผม นี่ครับแดงดีสีเข้มๆเลยบดๆจัดๆนี่แหละกีบหูดำๆครับแนวหลังส้นต้นโตเพิ่นครับตัวละ 16,500 บาทเนาะต่อรองได้อีกครับอันนี้ลูกพอเพิ่นบ่ครับแต่ละตัว
บ่ได้ถามมันได้ซื้อมาน้ำบ้าน
พอบ่ชัดเจนเนาะครับผมเอานี่นะครับเด้อครับผม ฝากเบอร์นะครับบัดนี้
083
083
947 0615
083
83 947
947
0615
0615ครับผมเอาหอยลันนะพี่น้องครับผมจากกาฬสินธุ์ครับเอาครับเอามันๆนะครับเด้อครับผมครับมื้อนี้มีแค่สองสาวครับผมเอามันๆครับครับผมเอาครับผม เอาไปทางด้านนี้ครับผมพี่น้องเอามาเบิ้งครูแม่ลูกครับ ที่ผมว่าไว้ตั้งแต่เริ่มต้นครับ มีแม่ลูกแล้วก็แม่ได้อีก โอ้นางขายไปแล้วครับ แม่ลูกครับด้านนี้มันย้อนเสียงครับผมพี่น้องเอาผมอวยให้นะเอานี่ครับมาทางด้านนี้ครับ มาพี่ลูก เอานี่ครับ แม่ลูกลูกตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้นะครับเอานี่ครับแม่ลูกลูกแม่อยู่ย่นๆเลยพี่น้องครับผม นี่ครับจักเดือนแล้วครับนี่
2 เดือนครับ
2 เดือน ครับ ลูก VL Rojo เด้อพี่น้อง2 เดือนอยู่ย่นๆเลยครับนี่ครับเบื้องต้นโตเพิ่นเอานะครับเนาะครับแม่ส้นสูงเท่าไหร่ครับ
155 บวกครับ
แม่ส้นสูง155บวกครับผมพี่น้อง นี่ครับ นี่นะครับเด้อหนาใหญ่ตันเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ครับเบื้องหน้าตาครับผมพี่น้องเบื้องเนื้อหนังน้ำไตครับ นี่ครับเนื้อหนังตันๆเลยครับเอา เดี๋ยวเด้อ นี่ครับทางเพื่อนๆเอาหัวไปอยู่พี่น้องให้เพื่อนเอาไปก่อนครับเบื้องส่วนท้ายส่วนหลังครับนี่ครับ กกหางนะครับเลี่ยมโตเพิ่นเด้อพี่น้องเอานี่ครับผม นี่ครับผมเอานี่ครับโตแม่นี่หนาใหญ่ครับอีหลีครับผมพี่น้องเอาชุดนี้ครับ นี่ครับ155บวกครับแม่เพิ่นลูกที่ไหนครับ
ลูกสองครับผม
ลูกที่2เนาะครับผมนี่ครับแม่ลูกลูกตัวแม่ครับคู่นี้เด้อครับเด้อพี่น้องครับผู้ใดหาอยู่อยากจะได้ฟังราคานะครับว่าเท่าไหร่
59,000ครับผม
59,000 บาทครับนี่ครับลูกสาว VL Rojo 2 เดือนมานะพี่น้องนี่ครับแขนอันตันเลยครับผมกำลังกินนมอยู่หลังแตกไม่ย่าพี่น้องครับนี่ครับนมกับสีหวานครับเยอะแหละครับผมมึงเอาเด้อพี่น้องครับเอาเหลือคมเดียว
ผมเดียวครับผม
ครับผมนี่ครับผู้ใดอยากจะได้นะครับเนาะฝากเบอร์โทรนะครับบัดนี้
092ครับ
092
434
434
5192ครับผม
5192ครับผมนี่ครับขอกพอสิทธิ์เด้อพี่น้องเด้อครับผมครับขอบพระคุณหลายๆครับครับผมครับ นี่ครับผมพี่น้องผู้ใดอยากจะได้ครับชุดคู่แม่ลูกครับผมพี่น้องใหญ่ๆหนาๆตันๆเลยครับผมนี่ครับยางงามเลยพี่น้องครับนี่ครับลูกยุ่ยๆยุ่ยๆย่นๆเลยครับนี่ครับเอาหนาวมาให้เบิ่งแล้วค่ากินนมเมื่อกี้ครับยางงามเลยล่ะครับเอาผู้ใดหาทรงโตแบบจังสี่เนาะครับเนาะ นี่ครับ เอา นี่ อ่ะนี่ครับ <laughs> หูเชียงความ ครับเอามันหมันนะครับเด้อครับผมครับเอานี่ครับกะเบิ้งบรรยากาศครับผมพี่น้องมื้อนี้เนาะโซนงัวงามครับผมกะปิดท้ายกันนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ EP นี้บ้าวหลุดกะจะหยุดคลิปไว้เท่านี้เด้อพี่น้องติดตามกันต่อไปในคลิปหน้าครับผมสำหรับมื้อนี้กะสวัสดีครับ